We give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because he's given Jesus Christ, his Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because he's given Jesus Christ, his Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am.
ถามว่ารู้สึกอย่างไรที่ ย้ายจากเอเวอรี่มอลล์มาที่นี่ย้ายโบสถ์สายธารพระพรนะฮะสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ รูปทรงทางสถาปัตยกรรมเนี่ย เปี่ยมล้นไปด้วย งานของพระองค์จริงๆอะครับเพราะสวยสดงดงามสองโบสถ์เราชื่อว่า สายธารพระพรใช่ไหมครับ ที่นู่นไม่มีธารนะฮะแต่ที่เนี่ย มีธารอยู่ข้างๆมีแม่น้ำอยู่ทั้งข้างทั้งด้านหน้าแถมที่นี่เราก็มีสระบัพติศมาไว้ทุกอย่างพร้อมอ่ะเรียกได้ว่าที่นี่จะเป็นผมเชื่อว่าเป็นพระนิเวศสุดท้ายที่เราจะปักหลักกันอยู่ที่นี่ครับผม
ก็ดีใจมากที่ย้ายมาดูบ้านหลังนี้ ขอบคุณที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างให้กับพี่น้องเรานะคะคริสตจักรเป็นแหล่งพระพรค่ะ อยากให้คนไทยทุกคนพี่น้องทุกคนได้รับความรอดนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ
วันนี้เราได้คริสตจักรใหม่แล้วนะคะ อันนี้คือบ่อบัพติศมา จากที่เก่าแล้วก็ย้ายมาที่เนี่ยแตกต่างกันมากเลยค่ะ รู้สึกว่าพระเจ้าให้พระนิเวศที่สวยงามหลังใหญ่ กว้างขวาง แล้วทุกคนก็ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
Let the poor say,
มีความประทับใจครับในการที่จะย้ายมาโบสถ์ใหม่ ใหญ่โตมากขอบคุณพระเจ้าซึ่งประทานคริสตจักรให้ กับพวกเราทั้งหลาย รู้สึกประทับใจจนบอกไม่ถูกนะครับสถานที่ใหญ่โต ทุกคนมีการทุ่มเทให้ได้งานมาซึ่งเป็นงานที่ว่า สุดยอดครับครับขอบคุณพระเจ้าครับ
ดีใจมากๆเลยนะครับผมสำหรับการย้ายบ้านมาในครั้งนี้ จากที่เดิมที่เรานั้นได้เช่าเขาอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็คือรู้สึกภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้พระนิเวศหลังนี้นั้นได้สมบูรณ์แบบ โดยที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพระองค์จริงๆครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับชีวิตผมที่ได้มีโอกาส ร่วมกันสร้างคริสตจักรแห่งนี้ ซึ่งเป็นคริสตจักรที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับพวกเราจริงๆ ในความรักของพระองค์ที่ทรงประทานให้กับลูกของพระองค์ที่มารวมตัวกันนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อสร้างพระนิเวศหลังนี้ โดยความสำเร็จของพระนิเวศหลังนี้ไม่ใช่ด้วยมือมนุษย์เลยครับ พระเจ้าล้วนๆในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างการก่อสร้างมีพระองค์ทรงนำตลอดไม่ว่าจะเกิดปัญหาไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคหรือจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆเรื่องใดก็แล้วแต่มีพระเจ้าทรงนำนะครับขอบคุณพระองค์สำหรับ อาจารย์ปลาศิษยาภิบาลที่รักยิ่งของเรา ที่ยอมที่จะเชื่อฟังพระเจ้าให้นำคริสตจักรแห่งนี้ให้การก่อสร้างแห่งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าพระองค์ตรัสแล้วอาจารย์ปาไม่เชื่อฟังและไม่ทำตามคริสตจักรแห่งนี้ก็ไม่สำเร็จครับขอบคุณพระเจ้าครับ
For us, give thanks. Oh, we give you thanks. We give thanks. We give thanks.